สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเหรียญท่านพระอาจารย์มหาลอยพี่เหรียญท่านพระอาจารย์มหาลอยนะฮะนี่ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆวัดแหลมจากปากลอพี่ วัดแหลมจากปากลอเส้นเสี้ยนสวยๆเลยนะพี่นะ เส้นเสี้ยนสวยๆเลยพี่ นี่ฮะหลังยันใบพัดนะฮะเส้นเสี้ยนเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ นี่ครับเก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ ท่านพระอาจารย์มหาลอยพี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวง พ่อหลวงจรนะครับวัดดอนรวบพี่ พ่อหลวงจรวัดดอนรวบพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อทองแดงสวยๆเลย วัด พ่อหลวงจรวัดดอนรวบนะฮะ จังหวัดชุมพรพี่จังหวัดชุมพรนะนี่ของดีเมืองชุมพรพี่หูในตัว ห่วงเชื่อมนะขอบสวยๆเลยพี่ หลังยันใบพัดนะอักขระยันคมชัดสวยๆเก่าๆเลยพี่นี่นะ สวยเก่าเดิมเลยพี่ เนี่ยสวยเก่าเดิมเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะพี่นะ หลวงพ่อผางพี่นี่หลวงพ่อผาง นี่ฮะ ตัวเก่าสวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะ สวยเก่าเดิมเลยพี่ปีหนึ่งสองนะพี่นะนี่ปีหนึ่งสอง อักขระคมชัดเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยฮะ เป็นเหรียญลมดำนะฮะดูขอบตัดเดิมๆเลยพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง พระอุปราชาคำพี่พระอุปชาคำพี่นี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะพระอุปชาคำนะพี่นะ สวยเดิมเลยครับ นี่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะวัดสนามจันทร์พี่วัดสนามจันทร์นะ เก่าๆสวยๆเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง หลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนพี่หลวงพ่อรุ่ง วัดบางแหวนพี่ดูเส้นเสี้ยนนะพี่นะนี่เห็นไหม คมชัดเลยนี่เส้นเสี้ยนเส้น ขนแมวเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ดู เก่าๆสวยๆเดิมๆนะปีสองพันห้าร้อยพี่ปีสองพันห้าร้อย สวยเดิมเลยนะครับ นี่ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทนะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อบุญ หลวงปู่บุญวัดวังมะนาวไหมพี่นี่วัดวังมะนาวนะฮะนี่เหรียญรุ่นแรกแล้วดูเส้นเสี้ยนคมชัดเลยนะเส้นเสี้ยนต้นกดแมวนี่ดูพี่ นี่ฮะนี่ ทองแดงรมดำสวยๆเลยพี่ทองแดงรมดำสวยๆเลยนะ นี่ครับ นี่ดูเส้นนะพี่นะเห็นไหมนี่มีรอย รอยเนื้อเกินรอยขีดรอยขนแมวเส้นเสี้ยนนี่เห็นไหมพี่ คมชัดเลยนะเก่าๆเดิมๆนะพี่ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อขำพี่หลวงพ่อขำนะพี่นะนี่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ไฟ ขออภัยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อขำพี่ วัดปราสาทนิกรนะพี่นะนอกวัดปราสาทนิกร สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เฮ้ยขออภัยนะวันนี้ เก่าๆเดิมๆเลยพี่หลังเรียบๆนะฮะหลวงพ่อขำพี่ หลวงพ่อขำนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ก็ห้าร้อยบาทครับต่อมาเป็นเหรียญจักรเพชรเท้ามหาพรหมนะ วัดดอนยานนาวาพี่นี่ เหรียญจักรเพชรเท้ามหาพรหมวัดดอนยานนาวาพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยปีศูนย์แปดดูขอบตัดเดิมๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดเดิมๆเลยดู นี่ฮะ เนื้อทองฝาบาทนะพี่นะเนื้อทองฝาบาท เหรียญจักรเพชรเท้ามหาพรหมพี่นี่ผมขอ ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่เจริญพรบนพี่นี่ สวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดนะฮะหลวงปู่ทิมต่อโค้ดเลขเก้าพี่อายุเก้าสิบห้าปี เก่าๆสวยๆนะฮะนี่ เหรียญหนาๆเลยฮะละหารไร่ระยองนะพี่นะนี่ ยันห้าคมๆสวยๆคอหูปิ้นๆเลยพี่ หูปิ้นๆเลยนะนี่ ผมขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพระเจ้าตากสิน นะเอ้ย <laughs> พูดผิดเหรียญพญาพิชัยดาบหักพี่พญาพิชัยดาบหักพี่ นี่จังหวัดอุตรดิตถ์นะเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะ นี่สวยเดิมเลยนะพี่ นี่ดูขอบตัดพี่ขอบตัดเดิมๆเลยครับพี่นี่สวยเก่าเลยนะปีหนึ่งสามเนาะ สองห้าหนึ่งสามพี่ดูดูยัน อักขระยันนะนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่พระยาพิชัยดาบหักพี่ผมขอห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญตากสินนี่ เหรียญปู่ตากฮะตากสินมหาราชนะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วต่อโค้ดสวยๆเลยเห็นไหมพี่ คมๆชัดๆเลยนะพี่นะดูเหรียญพี่ดู ผิวเหรียญเรียบตึงเลยนะครับนี่สวยเก่าเลยนะพี่นะสวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะ ปีสองห้าหนึ่งแปดพี่นี่เห็นไหม คมชัดไหมพี่เหรียญคมชัดเลยเนาะ สวยเลยนะครับเหรียญนี้นะสวยเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกัน ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่ฤาษีลิงดำพี่หลวงปู่ฤาษีลิงดำดูหน้าตาคมชัดเลยนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะนี่วัดท่าซุงนะพี่นะ นี่อุทัยธานีพี่ หน้าตาคมชัดเลยดูแว่นดูอะไรนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะดูขอบตัดเดิมๆเลยครับ ยันด้านหลังพี่ดูยันด้านหลังคมชัดในมีเนื้อเกินเห็นไหม เห็นไหมพี่นี่เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะเหรียญทำน้ำมนต์นะหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะเก่าๆเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทบพี่หลวงพ่อทบ วัดโบสถ์โพทองพี่หลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทองดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะดูเห็นไหม โอ้ละเอียดมากเลยนะเนี่ย สวยดูเส้นเส้นหน้าผากเส้นแก้เส้นเลย ริ้วรอยนี่สวยเลยดูหูพี่หูสวยเลย หูห่วงสวยดูนี่ หลวงพ่อทบต่อโค้ดได้พี่ต่อโค้ดที่สังกตินะชัดๆเลย นี่ดูขอบตัดพี่ นี่ดูยันห้านะวัดโบสถ์โพทองพี่ นายมเมืองเพชรบูรณ์พี่ปีหนึ่งแปดพี่ปีหนึ่งแปดเมื่ออายุเก้าสิบสี่ปีป่ะพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทเนาะต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาพี่เหรียญหลวงพ่อทองมาพี่ วัดสว่างท่าสีนะพี่นะ นี่ดูต่อโค้ด หลวงพ่อทองมาหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลยพี่ นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ฮะเหรียญทองแดงสวยๆดูขอบพี่ขอบ นี่หลวงพ่อทองมาถาวโรวีวัดสว่างท่าสี ร้อยเอ็ดพี่ปีหนึ่งแปดเนื้อเกินเนี่ยพี่เนื้อเกินชัดๆเลยเห็นไหมพี่ เนี่ยเก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่ลองรับชมกันไปเรื่อยๆนะพี่นะนี่ เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับวันนี้นะนี่ต่อมา เหรียญกองพันลำปางเนื้อทองแดงพี่เนื้อทองแดงนะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่กองพันลำปาง เนื้อทองแดงนะพี่นะสวยเก่าเดิมเลยนะฮะในปีหนึ่งเจ็ดต่อโค้ดสวยๆคมๆหลวงพ่อเกษมเข็มมะโกสำนักสุสานไตรลักษณ์ดูต่อเต่าขีดเนื้อเกินนะพี่จังหวัดลำปางพี่สวยเดิมนะฮะสวยเดิมแบบนี้ก็แค่ห้าร้อยบาทเองพี่ ห้าร้อยบาทเองเนาะถูกใจองค์ไหนรักองค์ไหนโทรคุยกับเราได้เลยนะพี่นะ นี่เรามาเป็นหลวงพ่อแพรพี่หลวงพ่อแพร นี่อายุเจ็ดสิบปีนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพี่นี่มี มีเลขเก้าอยู่ที่นี่เลขเก้าสวยๆเลยมาสังกติเห็นไหมพี่ ดูหน้าตาคมชัดในเหรียญหันข้างวะนี่หันข้างหลวงพ่อแพรนะพี่เนาะ นี่เหรียญจตุรพิธพรชัยพี่จตุรพิธพรชัยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ออก ออกวัดเขาใหญ่นะพี่นะสุพรรณนะพี่นะนี่ออกวัดเขาใหญ่ สุพรรณนะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทที่ต่อมาเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมมะโกปีสามสองพี่ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆกันเลยปีสามสองหลังหนู สวยๆเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อเกษมเขมมะโกพี่เหรียญโชคดีนะใครมีไว้แล้วโชคดีแน่นอนพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพี่หลวงพ่อเงินหลัง กรมหลวงชุมพรนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลังกรมหลวงชุมพรนะฮะนี่ เหรียญนี้เก่าเลยพี่เก่ามากเลยนะพี่ดูนะดูผิว นี่ฮะผิวเก่าๆเดิมๆเลยพี่ดู กะไหลทองเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาดูนะคมชัดเลยนะพี่นะ สวยเก่าเลยนะเหรียญนี้เก่าเลยพี่ยอมรับเลยนะฮะนี่อันนี้เก่าเก่าเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงชุมพรนะผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะบล็อกสายฝนพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ สองห้าศูนย์สามนะอายุแปดสิบสองปีหน้าตาคมชัดเลยพี่ดู สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะ นี่สายฝนคมๆเลยนะพี่นะสายฝนคมๆเลยพี่ สวยๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาทพี่ ต่อมาพี่ต่อมาเป็น เขาเรียกพระอะไรเนี่ยพระ พระสมเด็จใบโพธิ์ป่ะพี่สมเด็จใบโพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคไหมพี่ เนี่ยสมเด็จใบโพธิ์ป่ะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ดูนะ นี่เป็นนูนๆนะพี่ ดูขอบด้านบนนะพี่นะนี่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ ขอบตัดมีเนื้อเกินนะพี่นะหลังเรียบๆนี่ นี่ฮะมีเนื้อเกินนูนๆนะพี่นะ ดูขอบตัดสวยๆเลยนะไม่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ เหรียญ ใบโพนะเหรียญสมเด็จใบโพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยเลยเลยพี่สวยเดิมเลยนะนี่สวยเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทเนาะที่ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะ นี่ กระไหลเงินลงยาไหมพี่ นี่สวยๆเลยนะผ่าปากสวยๆเลยนะพี่นะ เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่นี่สวยเก่าเดิมเลยสวยเดิมเลยพี่นี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่นะนี่ คมคมชัดๆเลยนะเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะพี่นะ เลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ ไอ้นี่ผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเพิ่มฮะหลวงพ่อเพิ่มวัด กลางบางแก้วนะนี่ หลวงพ่อเพิ่มนะพี่นะนี่เนื้อทองแดงสวยๆสีมาหลวงพ่อเพิ่ม เนี่ยสวยเก่าเดิมนะนี่ ดูนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่เก่าๆสวยๆเลยปี ศูนย์สี่นะสองห้าศูนย์สี่นะพี่นะดูยันอักขระยันคมชัดพี่มีตอกมีรอยจานมือด้วยนะพี่ในรอยจานมือเห็นไหมพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเลยนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นพระผงของขวัญพี่พระผงของขวัญ ปากน้ำภาษีเจริญนะพระผงของขวัญรุ่นแรกนะเคลือบแลกเกอร์อย่างนี้เลยพี่ดูนะ นี่ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยพี่ ดูนะพี่นะนี่ พระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะผมดูเป็นรุ่นแรกนะพี่นะ ผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดผ่าปากเนื้อทองแดงพี่ นี่หลวงปู่ทวดผ่าปากเนื้อทองแดงดูเส้นขนแมวที่ขอบเห็นไหมพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เส้นสวยเลยนะผ่าปากคมชัดเลยนะพี่นะ นี่ฮะนี่สวยๆเก่าๆเลยพี่นี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่เลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดเหมือนกันพี่นี่สวยเลยพระอาจารย์ทิมคมชัดเลยหน้าตาพี่ เห็นไหมพี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่ เหรียญผ้าปากน้ำคอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญเซ็งลีฮอพี่เซ็งลีฮอพี่หลวงพ่อเกษมเขมมะโกพี่นี่กระไหลทองสวยๆเลยนะ เหรียญละครังนะเหรียญเซ็งลีฮอพี่สวยเดิมเลยพี่ดู นี่นี่เห็นไหม สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่แสงไม่ได้เลยวันนี้ เซ็งลีฮอพี่นี่เฮงเฮง นี่สุสานไตรลักษณ์ลำปางพี่สุสานไตรลักษณ์ลำปาง นี่สวยเก่าเดิมเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อเอียดนะนี่ อ่านี่ครับพระ พระครูเอียดพี่พระครูเอียดนะเก่าๆสวยๆนะที่ระลึกงาน ทำบุญอายุครบรอบแปดสิบปีเนื้อทองแดงนะนี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อเอียดพี่นี่สวยเดิมเลยนะ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อทองแดง สวยๆเลยหลวงพ่อเอียดวัดหนองช้างแร่นนี่วัดหนองช้างแร่นหลวงพ่อเอียดผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาพี่บอกมาหลวงพ่อกลั่น วัดพญาตเนื้อทองแดงนะฮะพิมพ์เสี้ยนตองนะพี่นะ พิมพ์เสี้ยนตองเก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าเลยนะเก่าๆเลยพี่ดูนะพี่นะนี่ เก่าเดิมนะเหรียญบางๆพี่ดูนะขอบนี่นี่ ขอบเดิมๆเลยครับพี่ดูนี่เสี้ยนตองคมๆชัดๆเลยนะพี่นะ นี่ดูนะพี่นะนี่เส้นเสี้ยนเห็นไหมพี่คมชัดเลย เก่าสวยเลยนะพี่เก่าเดิมเลยนะพี่ดูนี่ขอบเดิมๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตผมขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดพี่ ให้เป็นพอขีดนะใช่นะ เสมาหลวงปู่ทวดกับอะไหล่ทองพี่นี่สวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะนี่สวยเก่าเดิมนะกาไหล่ทองนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่ดู หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่พอขีดพี่นี่ หน้าตาคมชัดจมูกโด่งเลยนะพี่นะ กะไหล่ทองสวยๆเลยพี่ นี่สวยเก่าเลยนะพี่นะนี่สวยเลยนะพี่น้ำขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทพอต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตพี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง สองสี่เก้าเจ็ดพี่ดู หลวงพ่อแช่มวัดฉลองพี่ ภูเก็ตสวยๆเลยนะนี่หลังหลวงพ่อช่วงพี่ นี่สวยเดิมเลยพี่โอ้บูบวาบูบวาขออภัยด้วยนะพี่เนาะมือไม่นิ่งเลยพี่สงสัยหิวข้าวนะครับ นี่ฮะเก่าๆสวยๆแล้วหลวงพ่อแช่มพี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่ขาวพี่หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลพี่หลวงปู่ขาวพี่วัดถ้ำกองเพลอุดรธานีพี่กะไหลตองสวยๆเลยพี่ดู ดูหน้าตาคมชัดนะจมูกพี่เส้นหน้าผากเส้นผมพี่ ดูหูเจาะเดิมๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดเดิมๆเลยครับพี่ขอบตัดเดิมๆปีศูนย์เก้านะนี่สองห้าศูนย์เก้าสวยๆเดิมๆเลยพี่ ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ ที่ระลึกไหว้ครูพี่นี่สอสอสอนะที่ระลึกไหว้ครูเหรียญพ่อแก่เนาะเหรียญไหว้ครูพ่อแก่ปีหนึ่งสามนะพี่นะนี่ เหรียญไหว้ครูพ่อแก่ปีหนึ่งสามนะครับนี่ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเลยเหรียญไหว้ครูพ่อแก่ ปีหนึ่งสามหลังตะโพนพี่หลังตะโพนนี่พ่อแก่ตะโพนนะพี่นะ พ่อแก่ตังตะโพนนะนี่สวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อทองสุขพี่หลวงพ่อทองสุข ทองแดงลมดำพี่นี่เหรียญลมดำนะหน้าตาคมชัดดุดุเลยพี่ดู สวยเก่าเดิมเลยนะครับสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ขอบตัดเดิมๆนะวัดตโนดหลวงพี่นี่สองสี่เก้าสองพี่ เหรียญคมชัดเลยนะพี่นะนี่เหรียญคมชัดเก่าๆสวยๆดูเส้นขนแมวเส้นเกินพี่ดูนะ ครบๆเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาทพี่ต่อมาพี่ต่อมา เป็น นี่ท่านเพชรท่านเพชรวัดศรีเวียงนะหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงพี่ นี่ท่านเพชรวัดศรีเวียงพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลยพี่หลวงพ่อเพชร วัดศรีเวียงชัยยาพี่ดูขอบเดิมๆเลยนะพี่นะดูยัน อักขระยันคมชัดเลยพี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเพชรเพชรศรีเวียงหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงพี่ศรีเวียงชัยยานะผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษพี่พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษพี่ นี่เป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่เดี๋ยวดูเนื้อจะออกเหลืองๆดำๆนะพี่นะ อันนี้มีเข็มนะนี่บล็อกมีเข็มนะ สวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะนี่ เก่าเลยนะพี่นะเนี่ย นี่ฮะสวยเก่าเลยนะพี่นะสวยสวย เป็นเหรียญพระพุทธยี่ห้าศตวรรษ ทศวรรษเออพระพุทธยี่ห้าศตวรรษ เหรียญยี่ห้าศตวรรษนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นเหรียญ ไปขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะฮะเหรียญที่ระลึกพี่ เหรียญที่ลึกไว้ขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วเปาวโลกำแพงแสนดูต่อโค้ดสวยๆเดิมๆหน้าตาคมชัดเลยพี่ ดูนะฮะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักไลน์มาได้นะพี่นะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมทักไลน์มาได้นะเหรียญใบขี้เหล็กสวยๆเก่าๆเนื้อทองแดง วัดกำแพงแสนปีสี่เจ็ดพี่ผมขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นหลวงพ่อแจ่ม หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือพี่เนี่ยทองแดงสวยๆเลย ดูเส้นเนื้อเกินนะนี่เส้นแตก เส้นเสี้ยนเห็นไหมพี่คมชัดเลยนะพี่นะ นี่นะพี่นะดูนะสวยเลยนะ สวยเดิมเลยเหรียญนี้พี่ดูขอบนี่ อยู่ด้านหลังสิ่งนะพี่นะเห็นไหมวัดวังแดงเหนือท่าเรืออยุธยา สวยเก่าเดิมปีศูนย์แปดพี่ดู ดูนะพี่นะดูนะครับนี่สวยเดิมเลยพี่นี่สวยเดิมเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นเหรียญตลกหลวงปู่บุญมีพี่เหรียญตลกหลวงปู่บุญมีพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ดู สองห้าสองศูนย์นะพี่นะนี่เม็ดผดขึ้นเต็มเหรียญเลยพี่ เม็ดผดขึ้นเต็มเหรียญกันเลยเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญ ปกใบมะขามนะเหรียญปกใบมะขามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะนี่เหรียญปก ใบมะขามนะฮะนี่ ทอง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะหนึ่งเจ็ดพี่มีหนึ่งเจ็ด สวยๆอิสริโกนะพี่นะยันห้านะพี่นะ นี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่ผมก็ขอ ห้าร้อยบาทใช้กันก็จับยากนิดหน่อยนะพี่นะ นี่พี่เหรียญนี้เดียวเองนะพี่นะผมก็ห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่เนี่ย หลวงพ่อจาดพระครูสิทธิสารคุณ นี่สองสี่แปดสี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อจาดบางกระเบาพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกหลังปิดตาจอเจริญลาภ หลังปิดตาจอเจริญลาภเนื้อทองแดงขอบกระบอกสวยๆเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะนี่ ลาภผลพูนทวีนี่เขาเรียกเหรียญอะไรนะพี่ เนี่ยนพเก้านะพิเศษนพเก้าเลยตรงติมีพิเศษมีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ นี่ฮะ วัดกาหลงสมุทรสาครพี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อทองแดงนะฮะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ หลังยันตะก้อเดิมๆเลยพี่ อ่ายันตะกร้อเดิมๆสวยๆนะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะพี่นะ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะเพื่อเป็นกำลังใจร้านเฮงด้วยนะครับ วันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ